วันนี้เดี๋ยวพามาทำแกงหมูใส่มะเขือพวงทานกันดีกว่าครับ แกงอย่างไรให้ออกมาสีสวยน่าทานแบบนี้ ที่สำคัญมะเขือกรุบกรอบสีสวยไม่ดำแล้วก็ไม่เละ น้ำแกงแตกมันสวยเข้มข้นน่าทานแบบสุดๆครับผม รสชาติเนี่ยกลมกล่อมไม่ยากเลยครับผมไปทำพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับผมมาดูวัตถุดิบหลักๆกันครับก็จะมีเนื้อหมูครับผมหั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะครับเวลานำไปแกงจะได้นุ่มนะครับ อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับผมนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับพริกแกงเผ็ดนะครับผม พริกซอยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบกระเพรา แล้วก็จะใส่เป็นใบมะกรูดลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมครับผม ก่อนอื่นเลยครับเราก็นำเกลือป่นประมาณ1ช้อนละลายในน้ำประมาณครึ่งลิตรคนให้ละลายเลยครับจากนั้นก็เด็ดมะเขือพวงลงไปแช่นะครับเพื่อไม่ให้มะเขือพวงของเราเวลาแกงออกมาจะได้สีสวยไม่ดำนั่นเองนะครับก่อนจะเด็ดก็นำมะเขือพวงไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็แช่เอาไว้สักพักหนึ่งนะครับผมจากนั้นเดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันได้เลยนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยครับต่อจากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปประมาณ150กรัมหรือว่าประมาณ1ขีดครึ่งนะครับผัดกับน้ำมันให้หอมเลยนะครับผม ต่อไปก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดรวมกับพริกแกงได้เลยครับผม เนื้อหมูที่เราใช้ในวันนี้ครับเป็นเนื้อหมูแผ่นบางๆนะครับเวลาแกงออกมาจะได้นุ่มนั่นเองครับผมประมาณ650กรัมนะครับหรือว่าประมาณ6ขีดครึ่งครับผม สำหรับเนื้อหมูเนี่ยใช้ได้ทุกส่วนนะครับถ้าเราชอบส่วนไหนเป็นพิเศษคิดว่าส่วนนั้นนุ่มเราก็นำมาใช้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็สามารถนำมาแกงได้นะครับ ผัดเนื้อหมูกับพริกแกงเข้าเนื้อแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับผมใส่ไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่มีน้ำบ้างนะครับผมใครชอบน้ำมากน้ำน้อยยังไงก็ใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผม เครื่องปรุงก็จะไม่มีอะไรมากมายครับน้ำปลาประมาณ 1-2 ช้อนหรือว่าใส่ตามความชอบของเราครับ ผงชูรสประมาณ1ช้อนชาครับใครไม่ทานใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ครับ น้ำตาลทรายขาว1ช้อนครับใครไม่ชอบหวานใส่ครึ่งช้อนนะครับผมติดหวานก็เลยใส่1ช้อนเพื่อให้น้ำแกงของเรารสชาติออกมากลมกล่อมน่าทานนะครับ ปรุงเสร็จแล้วก็ลองชิมดูนะครับว่ารสชาติได้ตามต้องการของเราหรือยังครับขาดเหลืออะไรยังไงก็เพิ่มเติมเอาได้เลยนะครับผม รอให้น้ำเดือดนะครับถึงจะใส่มะเขือพวงลงไปได้นะครับถ้าน้ำไม่เดือดมะเขือพวงจะดำนั่นเองนะครับมะเขือพวงที่เราใช้ในวันนี้ครับประมาณ300 กรัมนะครับผมที่เราแช่เอาไว้ในน้ำเกลือเมื่อสักครู่นะครับไม่ต้องล้างก็ได้นะครับเพราะว่าเราก่อนจะเด็ดเนี่ยเรานำไปล้างน้ำก่อนนะครับแล้วก็มาเด็ดแช่น้ำเกลือนะครับแช่เอาไว้ไม่นานครับรับรองไม่เค็มแน่นอนนะครับ ต่อไปก็เป็นใบมะกรูดฉีกครับ ตามด้วย พริกอ่อนหั่นซอยครับจะเป็นพริกชี้ฟ้าเขียวแดงก็ได้นะครับ ปิดท้ายด้วยใบกระเพรานะครับใส่มากก็หอมมากเลยครับผม เอาละครับผมก็เสร็จใหม่ๆเนี่ยหอมๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวมาทานพร้อมๆกันครับ คดข้าวเตรียมรอเอาไว้แล้วครับแต่ว่าจานเดียวคงไม่พอครับสำหรับเมนูนี้ต้องยกมาทั้งหม้อแล้วล่ะครับหมูเนี่ยก็จะนุ่มน้ำแกงแตกมันสวยเข้มข้นน่าทานสุดๆครับ ที่สำคัญมะเขือจะกรุบกรอบไม่ดำแล้วก็ไม่เละด้วยนะครับผมสูตรนี้ถ้าใครชอบก็นำไปแกงทานที่บ้านได้นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านครับผมโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ